สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องวิธีการใช้ครีมสยามไพรพลัสขั้นพื้นฐานนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะให้เนื้อครีม เข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด ระบบน้ำเหลือง เพื่อจะไปดูแลเซลล์ทั่วร่างกาย ในระยะเวลาอันรวดเร็วที่สุดนะคะ ค่ะ วิธีการใช้ก็คือบีบครีมมาขนาดเท่ากับเม็ดข้าวโพดใส่ในกลางฝ่ามือนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มจากการ แตะครีมตรงนี้ มา ทาตรงบริเวณขมับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของ เส้นเลือดแดงนะคะ ที่พาดผ่านตรงนี้ ทั้งสองข้างเรา ทาวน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 อย่างนี้ให้เนื้อครีมซึมเข้าสู่ผิวหนังนะคะ หลังจากนั้นก็มาแตะแล้วก็ทาตรงหน้าบริเวณหน้าหูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองนะคะ ทาหน้าหูตรงนี้ ทาเวลา เราไม่ต้องจำว่าตรงจุดนี้นะ ไม่ต้องค่ะ ให้เราทาเป็นวงกว้างๆจะได้ครอบคลุมนะคะ หลังจากนั้นก็แตะเนื้อครีมไปทาตรงบริเวณหลังหูนะคะ ลากลงมายาวๆตรงนี้ ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะมี เส้นเลือดต่อมน้ำเหลืองเรียงๆกัน แล้วก็ลากลงมาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ทาบริเวณท้ายทอย แตะอีก แล้วก็ทาบริเวณท้ายทอย ลากจากจุดที่ ไรผมตรงนี้ค่ะ ตรงใต้ส่วนที่นูนตรงนี้ค่ะ ลากลงมา มันก็จะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงใต้กระหม่อมตรงข้างหลังตรงนี้ท้ายทอยตรงนี้แหละค่ะ ลากลงมา หลังจากนั้นเราก็ไปแตะเนื้อครีมแล้วก็ทาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของต่อมน้ำเหลืองลากลงมานะคะ บริเวณคอ ใต้คาง เป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เส้นเลือดตรงบริเวณตรงแนวของลูกกระเดือกตรงนี้ก็จะมีเส้นเลือดแดงพาดผ่าน เราไม่ต้องจำว่าตรงนี้เส้นเลือดแดงตรงนี้เป็นต่อมน้ำเหลืองไม่ต้องละค่ะ ใช้หลักการที่ว่าทาบริเวณ จาก ตรงใต้คางลูบลงมารอบๆคอ หน้าคอหลังคอด้านข้างให้ล้อมรอบคอก็ เนื้อครีมก็จะเข้าทั้งสู่ในกระแสเส้นเลือด แดงเข้าสู่ระบบน้ำเหลืองเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ทาตรงบริเวณ เหนือกระดูกไหปลาร้าตรงนี้นะคะ นี่คือเป็นขั้นพื้นฐานนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาแตะตรงจมูกเราแล้วก็สูดดม วิธีการสูดดมถ้าเราแตะจมูกตรงนี้เราก็สูดดมมันยังไม่สดชื่นถ้าเราให้ครีมมันอยู่ตรงกลางฝ่ามือแล้วเราครอบอย่างนี้ สูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อให้ ปอดเราขยายหายใจสูดหายใจลึกๆช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบให้ปอดเนื้อปอดเราขยายให้มากที่สุด แล้วก็มันเหมือนกับเป็นกลิ่นบำบัดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ทา